สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เคยได้ยินไหม เรื่องเกี่ยวกับตำนานพญานาค ขึ้นมาแปลงกายเป็นมนุษย์ เพื่อไปไหว้วานจ้างบริษัทภาพยนตร์ ให้ไปฉายหนัง ในวันที่เกิดเหตุนั้น เป็นวันที่ 20 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2531 ได้มีชายคนหนึ่ง ชื่อว่า นายจำปาคำแก้ว อาศัยอยู่ที่บ้านวังทอง อำเภอบ้านดุง ได้เดินทางเข้ามาที่ตัวเมืองอุดรธานี มายังบริษัทภาพยนตร์ เพื่อทำสัญญาว่าจ้าง ให้ไปฉายหนังกลางแปลง ที่บ้านวังทอง แถวป่าคำชะโนดทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกัน คือ เรื่องทอง ดวลปืน บ้านผีปอบ และหนังฝรั่งอีกหนึ่งเรื่อง เพื่อให้ไปฉายหนังที่คำชะโนด ในวันที่ 29 มกราคม ปีพุทธศักราช 2532 แต่มีข้อแม้อยู่ว่าต้องฉายหนังให้จบแค่ตี 4 ของวันใหม่ และให้ออกจากหมู่บ้านก่อนฟ้าสาง โดยห้ามหันกลับมามอง และได้ตกลงทำสัญญาว่าจ้างกัน ส่วนเจ้าของบริษัทภาพยนตร์ ก็ได้เป็นผู้รับเรื่อง ทำสัญญาว่าจ้างกัน เสร็จสิ้นด้วยตัวเอง เมื่อถึงวันนัดหมาย คนขับรถฉายหนังพร้อมลูกน้องอีก 5 คน จัดเตรียมอุปกรณ์ฉายภาพยนตร์ ขึ้นรถ ซึ่งเป็นรถบรรทุก 6 ล้อ มีหลังคา และก็ได้เริ่มออกเดินทางสู่จุดหมายปลายทาง ที่นัดกันไว้ ในเวลาบ่ายแก่ๆ โดยจะไปตั้งหนังกลางแปลงที่งานวัดหมู่บ้านวังทอง ใกล้ๆกับป่าคำชะโนด ซึ่งเดินทางไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอบ้านดุง เป็นระยะทางประมาณ 20 กิโลเมตร และอยู่ห่างจากหมู่บ้านวังทองเป็นระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร ช่วงที่มาถึงบ้านวังทองนั้นก็เป็นเวลาพลบค่ำแล้ว ถนนช่วงนั้นก็เป็นถนนลูกรังแบบพื้นที่ชนบท ไฟฟ้าข้างทางก็ไม่มี สองข้างทางจึงมองไม่เห็น มองเห็นเพียงทุ่งนามืดๆเท่านั้น ยิ่งขับรถไปตามเส้นทางที่ผู้ว่าจ้างบอก ก็ไม่เห็นว่าจะมีหมู่บ้าน ทำให้รถฉายหนังนั้นวิ่งเลยไปยังเมืองไพร คนขับก็นึกเอะใจขึ้นว่า ขับมาตั้งนาน ทำไมไม่ถึงสักที จึงได้ถามชาวบ้านข้างทางแถวนั้นดู จึงทราบว่าได้ขับรถเลยมาไกลแล้ว ขณะที่กำลังหันหัวรถกลับ อยู่ๆนั้นก็มีผู้หญิงสองคน สวมชุดดำเข้ามาหาและพูดกับคนขับรถว่า ได้ขับรถมาไกลแล้ว ดีนะที่ตามมาทัน แล้วก็บอกว่าจะเป็นคนนำทางไปยังวัดคำชะโนดเอง คนขับก็ได้รับผู้หญิงทั้งสองคนขึ้นรถเพื่อนำทาง โดยเพิ่งฉุกใจคิดว่าผู้หญิงสองคนนั้น ตามรถฉายหนังมาได้อย่างไร มอเตอร์ไซค์สักคันก็ไม่มี ช่วงเวลาที่ขับรถมาก็ไม่เห็นว่าจะมีรถตามมาสักคัน แต่เขาก็ไม่คิดติดใจอะไร เพราะในตอนนั้นเขาใจร้อนรนที่จะต้องรีบไปฉายหนังมากกว่า เพราะว่าได้ขับรถเลยเวลามามากแล้ว และขับรถกลับไปยังบริเวณวัดสิริสุทโธคำชะโนด ซึ่งเป็นปากทางที่เข้าป่าคำชะโนด ได้มองเห็นว่ามีทางลูกรังเข้าไป หญิงสาวที่นั่งมาด้วยก็บอกให้คนขับรถเข้าไปทางนั้นเลย เมื่อขับรถเข้าไปก็ยิ่งชวนให้สงสัยว่าทำไมไม่มีเสียงลำโพงออกมาจากงานวัด ไม่มีเสียงแม้แต่เสียงหมอลำหรือการละเล่นอื่นๆดังให้ได้ยินเลย กลับพบว่า